อย่าดันมันนะ เอ็ดแอนอะ แต่เจอchỗ nó chủ
คือเอาหน่อยแท้ล่ะวะ
มาทำ ชาวแตวอ่ะบ่าวเตียงสิมามื้อนี้แหละว่ะเออ
โอ้เพิ่นมามื้อนี้บ่
โดย
อ๋ออ่ะทางแม่มีเวียกกับเพิ่นบ่
ฮะ ฮะ ไอ้บุญ เอาเบาอันบ่าวเตียงว่าสิมาเลยเราเราเบาทำได เราก็ในคลิปนั่นแหละเราว่ามื้ออื่นเช้านั้นสิกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อแม่ติดตามคลิปเพิ่น
โดย
อืม โอ้ทางแม่นี่มีเวียกอยากให้บ่าวเตียงเพิ่นมาไวบ่หรือจั่งใด
ในดอกใหญ่ อ่า บ่มีเวียกปานใดแต่เท่าแต่ว่าดินหั่นแหละหมดแต่แต่อยากได้ดินชายให้เพิ่น
อ๋อ อ๋อทรายเบิด
โดย
อืมแต่ว่าเพิ่นบอกอ่าเพิ่นเว้าในคลิปว่านี่ว่ามามื้อนี้บ่
โดย
อืมแต่ว่าเพิ่นอาจจะเข้ามาประมาณพุ่นละแต่เก่าสองสามโมงเนาะ
อ้าวเพิ่นว่าหั่น พักผ่อนก่อนตอนค่ำมื้อนี้หั่นมื้ออื่นเช้าเลยสิกลับบ้าน
อ๋อ
ได้ยินเพิ่นเว้าหั่นนะ
แต่ว่าได้หยุดก่อนบ่แม่หรือว่าโจะก่อนบ่ดินเบิด
ดินฮะ เขาก็เฮ็ดท้า
ยัง ยังพอได้เฮ็ดอยู่บ่
โดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเบิดซุหม้องซุบ่อน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สร้างก็ เทคานหน้าเนาะพี่น้องทางหน้า เอฟ ซี เนาะก็สงสัยการตั้งบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่าสร้างเพิ่นตั้งบ่ถูกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาต่างๆนานาเนาะ ว่าเป็นความคิดของสาวแต๋วหรือว่าเป็นความคิดของช่างเนาะที่ตั้งบล็อกอ่าบล็อกแก้วอยู่ในห้อง แท้จริงต้องตั้งทางข้างเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าอันนี้เนาะ ก็คือ อ่าทางช่างเพิ่นบอกว่า อ่าเป็นความคิดของสาวแต๋วเนาะสาวแต๋วเพิ่นอยากได้อยู่ทางในห้องเนาะ ทางช่างก็ติด อ่าติดตั้งให้เพิ่นเนาะเพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นต้องการ แนวนั้นเนาะ ก็คือเพิ่น เพิ่นอยากติดในห้องให้มันมีความสว่างหรือจั่งใดเนาะอันนี้ก็เพิ่นมักแนวนั้นเนาะ เราก็ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอนคือเพิ่นว่าเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า ก็คือ เอฟ ซี บางท่านหรือว่าหลายๆท่านเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามา ให้สาวหลายบอกหรือว่าอันใดที่ว่า ช่างเพิ่นเฮ็ด อันบ่แม่นก็ให้ติหาทางสาวบุญหลายก็บ่กล้า บอกบ่กล้าเว้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นงานของเพิ่น เพิ่นก็ทำตามเจ้าของเรือนเจ้าของซานเนาะ เพิ่นบอกจั่งใด
ทางปลานี่
เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านบางท่านเพิ่นก็บ่มักเนาะ การที่เราบ่แม่นเจ้าของเรือน เรามาออกความคิดเห็นเพิ่นก็บ่มักเนาะ ก็เลยสุดแล้วแต่สาวแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนาะได้บ่
เอาสบายดีเด้อทางปากสี
นอนแท้ สบายดีเด้อ
โดย ป๊าดทางสร้างเพิ่น
บ่เฮ็ดมา
ตี เฮ็ดมาอีกแล้วเนาะ
บ่ส่งให้เนาะ
โอ้ มันแข็งเนาะพ่อเนาะ ตะปูจนว่าบุ้มจนงอด ไม้ยังคือแข็งแท้เนาะพ่อ แต่เก่าเพิ่นว่าไม้แดงเนาะแข็ง
อืมไม่ได้
อ๋อไม้แดงก็ไม่จิก
ไปจอมรับไปอะไรมองเยอะอะไรไปรับดอกให้
โอ้ เมียสร้างบ่
แต่เนี่ยเขานั่นตั้งยังคิดไปที่พ่อเนี่ยทูอันเนี้ยได้ แต่ไม่ได้
จักแม่นเพิ่นเว้าอิสังเนาะพี่น้อง
ปั๊บไปใหญ่
อ่าเพิ่นมาหาสาวแต๋ว
ในการตักทึกอยู่ไปที่ให้อันเนี้ยทูเนี้ยอะไรก็มาจ้อมอยู่ไปตอนนั้น
เรื่องเนาะยังบ่ได้
มันตักทำเป็นทำเป็นเยอะ มาเรียกแต่เรียกแต่
เบิดปูนพู้นแหล้วเนาะสร้าง
เรียกดอกกลาง
หากระเอ็ดนี่ก่อน
<laughs>
กูกันปะ
มาสวยแหล้วเนาะ
ตอนนี้เวลาเมียก็ตอนตาเนี่ยอยู่
โอ้
แชร์ตรงต่อ
ไอ้กันแล้ว
ไว้ตกขึ้นมามัน
ให้ตั้งอ่ะมึง
แต่นั่นแม่นเมียสร้างเพิ่นมานำสร้างบ่น่ะเนาะ
แซงเกาะแซงแซงงอนพวกเอาหมูหง
เออใช่แค่มึงนี่
แต่แซง
ใช่แค่มึง
แต่แซงแซงเต้
มาเบิ่งเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าไผน้อมาหาทางสาวแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นญาติทางใกล้หรือว่าทางไกลเนาะ โอ้ เพิ่นมาขอผักบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นมาขอซื้อผักหรือว่ามาขอมากินเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บผักเลย
โอ้ สบายดี
อ่ะเก็บผักแล้วชิใช้ก้อยกุ้ง
โอ้คิด เอาคิดว่าเมียสร้างมาตามสร้างบ่
บ่นะ
เอาบ่บ่แม่นมีผัวจักคนบ่
บ่แม่ บ่แม่
คิดว่าเมียสร้างมานำสร้างมีเวียกมีงาน
บ่บ่บ่
เอาไปยังพักนะมีงานบ่หรือจั่งใด
เอาการงานโรงเรียนนั่นแหละแต่สิลง
อ๋อ
ซ่อนกุ้งเลยชิก้อยให้เขากินหวะ
อ้าได้หลายบ่
ยังทันได้ลง
อ๋อ เอาพักมาก่อน
กระเทินมาพี่เลยสิเก็บผักเมื่อ
อ่า
และ สิลง
ไปสอนอยู่ไสนี่พักนะ
ฮะ
อ่ากุ้งนะ
ในกงหันในน้องตัวเองเลยนะ
โอ้กุ้ง
วันนี้เห็นช้อนได้เลยมื้อนี้เห็นสิได้บ่เนาะ
แต่ว่า <laughs> กุ้งยังบ่ทันได้มาเอาพักก่อน โอ้ เพิ่นเลิกได้โรงเรียนเนาะเลิกแล้วบ่โรงเรียนแม่
เร็วมาแล้ว ยังอยู่ ยังทันได้เลิก
อืม ก็เลยสิเอาผักมาใส่ก้อยกุ้งอืมใส่มะกอกเนาะคักแล้วเนาะ
<laughs> หรือว่าช้อนได้หรือบ่บ่ได้ก็บ่จักแล้วเนาะบัดไปช้อนแล้วย่านบ่ได้ช้ำเต็มที่แล้ว
เออ มันหนาวเนาะอาจจะได้อยู่เนาะคันว่าน้องมีกุ้งเนาะแม่
เออ
อืมผักกาดขึ้นมากินกับป๊าดคักปานหยัง
ก็มีประกาศนะหมดเลย หมดไม่ใช่เห็น แต่เก่าอันนี้ อย่าดันมันนะพอแล้ว เอ็ดแอนน่ะ แปะเจอเจาะโน้ชู
เพื่อเอาหน่อยแท้ล่ะวะ
เอาหน่อยดิ เอา
<laughs>
เอาใส่ไปชักลายกระดาษเนาะ เอามาจับมาจับ
เอาไว้ว่าเอากุ้งหน่อยๆผักหลายๆได้มันจังแซ่บ มีแต่กุ้งบัดไผก็บ่อยากเด้มันมีแต่สดโพดต้องผักใส่หลาย
เอาเอาสดรถเป็นยัง
ๆสดรสเนาะ <laughs>
แต่มาทำ ชาวแต่ว่าเบาเตียงที่มามื้อนี้แหละว่ะเออ
โอ้เพิ่นมามื้อนี้บ่
โดย
อ๋ออ่ะทางแม่มีเวียกกับเพิ่นบ่
ฮะ ฮะ ไอ้บน เอาเบาอันเบาเตียงว่าที่มาเลยเราเราเบาทันใด เราบอกในคลิปนั่นแหละเราบอกมื้อเช้านั้นสิกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อแม่ติดตามคลิปเพิ่น
โดย
อืม โอ้ทางแม่นี่มีเวียกอยากให้เบาเตียงเพิ่นมาไวบ่หรือจั่งใด
ในดอกใหญ่ๆอ่า บ่มีเวียกปานใดแต่เท่าแต่ว่าดินหันแหละหมดแต่แต่จะได้ดินใช้ให้เพิ่น
อ๋อ อ๋อทรายเบิด
โดย
อืมแต่ว่าเพิ่นบอกอ่าเพิ่นเว้าในคลิปว่านี่ว่ามามื้อนี้บ่
โดย
อืมแต่ว่าเพิ่นอาจจะเข้ามาประมาณพุ่นละแต่เก่าสองสามโมงเนาะ
อ้าวเพิ่นว่าหั่น พักผ่อนก่อนตอนค่ำมื้อนี้หั่นมื้ออื่นเช้าเลยสิกลับบ้าน
อ๋อ
ได้ยินเพิ่นเว้าหั่นนะ
แต่ว่าได้หยุดก่อนบ่แม่หรือว่าโจะก่อนบ่ดินเบิด
ดินฮะเขาก็เฮ็ดท้า
ยัง ยังพอได้เฮ็ดอยู่บ่
โดย
อืม
พอแล้ว
เอ็ดแอนอะ
ได้เจ้ได้
<laughs>
เอาบ่ผักบง
กินกับบ่
กินกับก็ได้
เอา เอาช้างถุงอย่างอ่ะบ่อยากได้ลายนะ
ไป เอาของนี้กันใส่ตัวนี้
<laughs> แยกกันได้แม่ตัวนี้มันมีขี้ดินเด้
ใส่นำกันบ่เป็นหยังเอ่ย
เอ๊ะตัวนี้กันแยกใช่ไหม
<laughs> แยกให้
โอ้ติดตามคลิปเพิ่นตลอดเนาะจึงฮู้
แยกให้คักแน่เลยเนาะ ว่าจะบอกบักโบ บ่มี
เฮ้ยปะเลย
ไปหาผักก่อนจึงว่าไปหาช้อนปลาช้อนกุ้ง
โดย บัดนานี่มันก็เขียวคักแท้เนาะสาวแตวสองอันนี่
อันนั้นเราใช้พุ้นเลย
อ๋อบัดบัดผักหอมบัดออกสีแบบ
ใช้พุ้นนั้น ที่นะ
สีแบบเขียวเขียวแบบเขียวอ่อนอันนี้บัดเขียวเข้มเนาะ
อันนั้น พุ้นบ่พอน่ะ
อืม
เห็นมันจึงเหลืองหั่น
งามขนาด งำกันเนาะมันถี่เกิน
ไปไปใส่กระตะแกรงแม่บ้านละ
โอ้ยไปเอ็กว่าเฮ้ย
ดังละ
นิ้วชวนเนี่ย ฮะเขาไปทำประแกง
บุเจ้าเจ้าตะกระแกง อาทศอันเจ้าโอเค
แต่แต่บกแบกกับเบิ้ล
โอ้ย โอ้ย ไปเจ้าแบบนี้อันนี้กูรวยกูไง
เจาะวัดนูจ้าเด้
เออสุขภาพให้เนี่ยเขาก็เดินต่อ
สบายดีเด้อสาวๆ
เจ้า
เลยสวัสดีเด้อ
อ่าเจ้าไม่ได้เป็นนาได้
บ่แม่นช่างมาแต่ขอนแก่นนั่นบ่แม่นบ่
เออแม่นบ่
บอแมน
อ๋อคนละคน
ฮะ
ช่างช่างในบ้านยางนี่แหละ
เนาะ เอาเจ้าก็เป็นช่าง
บอแล้วว่าช่างช่างเนาะ
อ๋อ
จักว่าว่าเพิ่นยิงผู้สาวโรงเรียนมื้อนั้นไหน
เออช่างกับพุ่นได้ผล
อ๋ออีกคนละคนเนาะ
ยังเลยคือว่าอันไหนเปื่อยนี่
คือคือกันแท้ อืม
และ
นี่เลย
พดดาวของมือมันก็เปื่อยและชอแหลงชอแหลง
อ๋อมันเปื่อยบ่แม่
ถ้าว่าคิดว่าเป็นช่างผู้หญิงที่เพิ่นสาบ
แต่
ช่างหันไปได้มา
โรงเรียนมื้อนั้น
คือว่าละช่าง
พี่ดอกตัวเองนี่แหละมา
ช่างผู้นั้นก็แบบรับปิดหน้าบ่จื้อหน้าเลาปานใด
เออ
ผู้ที่เลาสาบน่ะ
อันนี้จือบ่
ก็บ่จื้อปานใดยามใดก็ใส่กรุ๊ปใส่แพ
หาก็เห็นว่านี่ได้ชัดว่าบ่เป็นช่างผู้หญิงอะไรนะ
ในนั่นบ่
ข้อยคิดว่าเลามาตามผัวเลาเป็นช่างว่ะ
บ่แม่น
เห็นเพิ่นยืนเว้าคิดว่าเอ้าเมียช่างมานำหยังน้อ
ไปใช่หยังเนาะผักบัวผักหอม
ว่าสิใช้ก้อยโค้งว่ะ
ว้ายได้แซ่บแล้วก้อยกุ้งเนาะ
ที่ลงไป ที่ลงไป
อืม
ช่อนอยู่ในน้องเขาแหละ
นำเพิ่นไปโลดสว่างกล้วยกุ้งเพิ่นว่า
เพิ่นยังบ่ทันไปสอนนะเพิ่นสิเออเพิ่
ยังได้
<laughs>
นมาเอาผักเมื่อไว้ซื่อ
โอ้คักขนาดเนาะ
เอามา มาหาชาแตวเลยเลย เอาผักมาเลย
แต่ยังลงน้ำแท้เนาะ
เออ
หนาวๆแบบนี้มีแฮงจ้อยๆเนาะแม่เนาะ
บ่มีปิงบ่
จักแล้ว
ยันคือปิง
มีลงบ่อยากลง
เออ
เออสิมีแล้วเนาะ
จับเหนียวคือไปสั่งนี่เนาะ
น้ำ เคยสิบ่มีแต่เก่าก็น้ำบกก็ขุดดินกันยังเห็นแหละปิ่งหั่น
เออ
โอ้บ่ได้กินแล้ว
แม่ แม่ก็ย้านปิงอยู่บ่แม่
เออยานอยู่
โอ้
แต่ถ้าบ่ปานใดนะจะลงน้ำได้
คันเห็นแหละใครๆอันนั้นยานอยู่คันบ่เห็นแล้วใครแน่ลงไปก็ได้
เคยปิงจับอยู่บ่ล่ะแม่
โอ้คันได้ปิงจับแล้วก็
ให้เด้เนาะ
ชักกระเด้งชักกระเด้งอยู่
โอ้ยน้อยยังย้านจังจับดีดปึงแล้วแล้ว
แต่เก่าแต่เก่าว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวกับชาวแต่นี่แหละชาวแต่ก็ยังน้อยปีน่ะ
<laughs>
ลงไปเกี่ยวข้าวบัดปิงบัดจับหมู่พุ่นอดอดเอาอดเอาเฮ้ย
เออ เออ
บอกให้หมู่อดเอา
เออ
บัดถึกเพิ่นรถ ไปเปลี่ยนเขาได้ว่าว่าเฮ้ยเปลี่ยนเฮาในกว่าเฮาอันนี้คือมันแม่นเด้ว่าขอโทษนะอันว่าคือว่าแม่นแท้ๆใช่
<laughs> มีหยังเนาะบัดนี้
เออตัวเองก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแล้วเกาะเข้าแบบนี้แหละเกาะเกาะลงไปรถ ไปยังจริง
<laughs>
บังเห็นมันจับแล้วในนี่หั่น้
โอ
จับรถเพิ่นก็ทางพาดเข้าเพชรมันยังนะเข้าจนในมือหันจนล้นหมด
เออ
กะยานหั่น ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปเลยเฮ้ยเป็นยังเป็นยังปิ้งนี่ไดนี่ไดคันจักหาไม่ก็หาเด้อ บ่ได้เกี่ยวได้นี่ได
โอ
ขึ้นแล้วแหละขึ้นยืนอยู่คันพุ่นแล้วมันนี่
้ <laughs>
โมหันทางลายโมหันยืนเกี่ยวเข้าในน้ำมันแหละ
โดย
แต่เองก็อยากไปหาบ้านใหม่ก็ไปคันบ่บ่มีแล้วก็บ่เกี่ยวได้มื้อนี้ได้
อ
ยืนื
ม
และผู้เจ้าของนาหั่น เลี้ยวหาแล้วเนาะเลี้ยวหาให้นาให้ไปเกี่ยว
โดย
อ่ะอ่ะคันเว้านั่นแหละพูดพูดไปเกี่ยวให้ตัวนั้น
โดย
เขาก็เว้าแล้วมันเออบัดทีเพิ่นหัน ขึ้นรถบัดทีเฮาเราให้อดเอาอดเอาอ่ะ
<laughs>
เขาหายตัวเอง
แน่
น่า
ก็หายเลย
โอ้ยบ่ว่าบ้านเพิ่นบ้านโตเนาะอันย่านตีนี้เนาะ
โอ้บัดทีเพิ่นหันญาติมายันว่าแล่นขึ้น บัดทีหมู่อดเอาอดเอาบ่เป็นหยังนอกจากนั้นแล้วว่าเฮ็ดจังได๋แล้วนาให้บักใหญ่เนาะให้
อืม บัดที่เจ้าของปบขึ้นไวโพด
เบิ่ง โอ้
<laughs>
เพิ่นก็แล่นขึ้นก่อนเลย แล้วก็
ใกล้สิพอกินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นยัง
จังน้อยเขาเว้าแล้วที่เพิ่นหัน
สิไปหาตอนกุ้งต่ออยู่
โอ้ยังมีเหือมีแฮงอยู่เนาะใกล้สิพอกินแล้วบัดยังไปบัดมีแฮงสอนอยู่บ่นี่
ฮะ
ใกล้สิพอกินเที่ยงยังไปสอนมีแฮงอยู่บ่สอนกุ้งนะ
ไปกันเด้อ
โดยโชคดี
พอพาขึ้น
ให้ได้กุ้งหลายๆ
เอออ่างก็ไหนหนู
บ้านใกล้เพื่อนเคียงชาวแอว
เพิ่นมาขอพักเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิไปสอนกุ้งอยู่หนองนาเพิ่นมา อ่าก้อยกุ้งหรือว่ายำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาซุมนุมกันอยู่โรงเรียนกินพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะยังบ่ได้สาวบุญหลายก็ยัง บ่ได้ไปเบิ่งโรงเรียนเนาะมาได้สองสามมื้อแล้วยังบ่เห็นโรงเรียนเนาะแต่ว่าทางแม่เพิ่นว่า โรงเรียนทรายก็จะเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าบ่าวเตียงเพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวเตียงว่าบ่าวเตียงอาจจะมาเนาะมามื้อนี้ว่าซั่นเนาะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ทางบ่าวเตียงนี่สิได้เข้ามาหรือว่าจั่งใดเนาะ อ่าทางพ่อก็ยังบ่ได้พักได้เซาเพราะว่า เพราะว่า ปูนยังบ่ทันเบิดพี่น้องและอีกอย่างเนาะทางสร้างเพิ่นก็ มาสวยแล้วเนาะ มาสวยแล้วเนาะก็เลยต้อง เฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยคันว่าพักบัด เวียกมันสิบ่คืบหน้า ยามหนาวต้องกินน้ำอุ่นเนาะ เพราะว่า เพราะว่ามันหนาวพี่น้องกินน้ำอุ่นมันร่างกายมันสิได้ อบอุ่นเนาะเรากินน้ำเย็นมันแฮ่งเย็น
ยาวเฉียดไปเจอกันแช่มันมงสิจะจะไปเจาะอะไร
บ่หิวข้าวหิวน้ำบ่คือว่านัวหัวม่วน
ไปนี่แหละ
พูดยังบ่ทันหมด
โอ้เนาะก้อยหลายโพดเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยังบ่ทันเบิด
ทางพ่อพงลงโทษได้เหรอมามาซ่าเราเลยจัดหนักให้
ขึ้นแล้วพูดขึ้นแล้วพูด
อ่าโชคดีและสาวๆแตวเนาะมื้อเช้านี้คิดว่าโอ้สาวแตวได้เป็นผู้ซอยสร้างพงแล้วมื้อนี้ พอสวยๆมาบัดทางพ่อมา
มาแต่เวียกพูดเนาะ
เวียกหลายสว่างเอ้ยเรานี่เอ่อทางพ่อเพิ่นบอกว่าเราเป็นหยังนะ เป็น ผู้ซอยในบ้านบ่แม่นบ่พ่อ
อืม
บ่ธรรมดาเอ้ยเรานี่
ลอง ในบ้านบ่
อ่าคือสิแม่น
โรงเรียนแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งบ่เพิ่นเลิกโรงเรียนอยู่บ้านนี่
อือ
อืม สาวน้ำผุดขึ้นมาเลยโม่มันก็ มาน้ำผุดเนาะ
เต็มเพื่อน
ขนาด
หมู่หลายเนาะหมู่แป้น นิสัยดีเด้คนหมู่หลาย
บ่อยากกินข้าวกินน้ำบ่จะบอกว่าเฮือนเจ้าของนี่นางเอ้ยเนาะ
<laughs> ถูกมาดิดน้ำเพิ่นบ่เคยหลายคนเนาะบ่มือเรือนเจ้าของ
เป็นแต่ม่วนฮะผู้นั้น นั่นคือบ่ขึ้นน้ำหมู่ผู้น่ะหมู่ไผขึ้นบ่ หมู่ขึ้นหมดแล้วก็ไปนอนอยู่เปติ
อ่ามื้อนี้ได้ยังให้สร้างกินเที่ยงสาวแตว
แต่มะเขือมะแตง
อืมหมักถั่วหมักแตง
นี่แต่มักทั่วกับบักแตงแน่เนี่ยมันหาง่ายเนี่ยเนาะแต่แต่เนาะบ่ฮู้ว่าจักสิหาแนว หยังมา สู่ช่างกินก็ได้ สิไปหาสอนกุ้งบัดแต่แตวไปยันปิ้งบัดนี้ช่างเอ้ย
<laughs>
บ่ได้กินนะ
กันว่าบ่มีบักทั่วบักแตงก็แต่แตวสิลวกผักได้มื้อหน้านี่
บ่ได้กินดอกกุ้งไปสอนนี่เนาะ
ของอยู่ของกินเนาะนอกจากหน่อไม้คันมีหน่อไม้ก็บักทั่วบักแตง
สาวแตวบ่ลงแกงหน่อไม้ให้สร้างกินเนาะหน่อไม้ถุงน่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าสร้างแล้วอยากกินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆจ้ะ
โอ้ยรุ่นนี้เนี่ยบ่อยากกินแกงหน่อไม้ดอกตามที่ว่าชาวาเคยผ่านมา การ
กระเพาะ
พอเลย
กระเพาะ
แม่นผู้เฒ่าเพิ่นได้ เลือกแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งนี่เพิ่นสิบ่อยากปานใด เพิ่นอายุหลายแล้วเด้
แจ่วหนึ่งผักขี้ขมบ่เพิ่นมักผู้เฒ่าเพิ่น
คันว่าผู้อายุยังน้อยยังหนุ่มเนี่ยบัดอยากอยู่แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง น้อยคนเพิ่นสิมัก ส่วนอันว่าช่างผู้นี้อิหยังแล้วก็สิแซ่บบ่ดอก แม่นบ่ช่าง
ได้ขึ้นสูงเบิดทุกคนเลยเฮ็ดมาเนาะเฮ็ดมาหลายอัน เพราะว่าแต่ละคนเฮ็ดสูง
คือทานขึ้นไปแล้วก็ก็ขึ้นไปอีกเรียบร้อยแล้วก็ ไม่ลงอีกหนึ่งเลย
ตัดอ่าเพิ่น ตัดบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ
แดกสวยจ้ะ
ตาเจ้า
แดก แดก
อืมเพิ่นมาเลย
แดกสวย แดก นี่
มันหยังน้อบัดนี้โอ้กับไฟ <laughs> เล็กซะด้วยเอาเพิ่นมากินนี่
แดกสวย
โอ้เล็กซะรวย อืม บล็อกข้างในนี่สาวแตวเลือกเองบ่ติดนี่หรือว่าเพิ่นติดนี่ อืม มักเนาะเวลาตื่นเช้ามาแล้วมันสว่างเนาะมันบ่สาวแตว บางเทื่อสาวแตวนอนกับลูกตื่นช่วยบ่ฮู้เมื่อเนาะ อันนี้แค่แน่อาศัยแบบว่าเราเปิดไฟดอกในไว้เนาะมันส่อง เพราะว่าบางคนแบบนอนน่ะปิดไฟแล้วมันมืด แต่ว่าอันนี้สาวแตวเอาไฟดอกอ่าอยู่อยู่รอนี่เนาะแต่เราปิดไฟดอกในห้องเราแล้วมันสิสว่างเข้ามาเนาะมันมีบล็อกแก้วอืมแม่นแม่น ดี อ่าโทษเพิ่นกะ โอ้ทางพอสร้างโครงกรอบแล้วพิธีเรียบร้อยแล้ว ก่อคุงแล้วก่อคุงอ่าก่อคุง คือเนาะเพิ่นเอิ้นคือเนาะนี่เนาะคุงคือ คือเนาะบ้านเราเอิ้น ก่อครึ่งคือแล้วพี่น้องเนาะยังอีกของพ่อเฒ่าพูนเสื้อแดงพู้นเนาะอีกจักประมาณสามก้อนเนาะก็คุงคือกันเพิ่นก็เพิ่นแล้วพอดีเพิ่นลงมากินข้าวเที่ยง โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เพื่อสุผู้ทุกคน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะถ้าสาวหลายว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เพื่อสุผู้ทุกคนเด้อเนาะ ทางสาวแตวก็นั่งแนมเพื่อนงามเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี